ขอซับอุ้ยบล็อกเก้าสองเด้งสวยค่ะทุกคนค่ะสวยเลยนานๆทีมันจะโผล่นะเออเด้งเนี่ยบล็อกไม่เท่าไหร่นะแต่เด้งเนี่ยนานๆทีจะโผล่นะทุกคนนะอุ้ย
พันเก้า
สอง สองอุ้ยเจ้านี้สวยมาก เดี๋ยวต่อไปก็ขอย้ำอีกเหมือนเดิมขอไล่กันอุ้ยเดี๋ยวนะ เจ คิว มันมันจะเซียนไหมอะ มันจะเซียนไหมอุ้ยถ้าไม่มีใครป๊อกแปดป๊อกเก้านี่ก็รุดเซียนนะอุ้ยอืมแปดหลังสวยแปดหลังก็สวยแล้วนะทุกคนนะโอ้โห
แปดแต้ม
นี่ไง นี่ไงโอ้โหแม่งไปกระจายเลยทุกคนค่ะ มันไปข้างซ้ายข้างขวาหมดเลยนะทุกคนนะโอ้โห รอบนี้ก็สวยงามนะสวยงามตามระเบียบอ่าเพิ่มมาหน่อยห้าสิบไปเลยแล้วกันทุกคนอู้เจ็ดแต้มเจ็ดแต้มอยู่นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเจ็ดแต้มอยู่นะ
เจ็ดแต้ม
เกมนี้ก็เล่นง่ายนะทุกคนนะไม่ต้องไปตากดงตากแดดนะเออเล่นในห้องแอร์ฉ่ำๆบนมือถือเล่นง่ายเล่นสนุกค่ะทุกคนค่ะอุ้ยเสียดายข้างๆ stage นะสวยมากเลยอันนี้ป๊อกป๊อกป๊อก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสี่คนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้พกทุนมาสองร้อยบาทเท่านั้นนะรอบนี้ก็คือขอมาที่ค่าย เอ็ม ที Poker ก่อนละกันค่ะทุกคนค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปที่ห้องสองก่อนละกันอ่ะสนามขั้นต้นนะ มาเลยเปิดหัวสวยๆค่ะประเดิมด้วยที่สิบก่อนละกันอุ้ยรอบนี้เรามีทุนมาน้อยที่สุดเลยนะเออน้อยสุดในกลุ่มเลยอุ้ยสี่แต้มสองเด้งบวกไปอุ้ยเจ็ดแต้มสามเด้งอ่ะสวยนะทุกคนนะอุ้ยไม้แรกก็สวยเลยอะทุกคนเอ้ย
เจ็ดแต้ม
เจ้าหกแต้มเราเจ็ดแต้มสามเด้งนะโอ้โหเด้งแบบจำหนับเลย โอ้โหไปกันต่อ ไม้ต่อไปค่ะทุกคนค่ะ เกมนี้ก็เล่นง่ายนะทุกคนนะ ยี่สิบอุ้ย สองแต้มสองเด้ง ขอดิขอเจ็ดเลยปะเจ็ดมาเจ็ดแต้มสามอือสองแต้มสามเด้งหวังว่าเจ้าจะ
สองแต้ม
ไม่ทันแล้ว ก็หวังว่าเจ้าจะบอดนะแต่เจ้าแปดหลังนะก็ฟาดเรียบไปตามระเบียบนะทุกคนนะโอ้โห เกมนี้เล่นง่ายเล่นไวนะคะทุกคนค่ะสำหรับใครที่อยากลิ้มอยากลองนี้จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆหรือ แอท จี ดับเบิลยู สองสี่ จะมีน้องแอดมินให้คำแนะนำนะจะมาซ้ำรอยเดิมมา ขอซ้ำอุ๊ยบล็อกเก้าสองเด้งสวยค่ะทุกคนค่ะสวยเลยนานๆทีมันจะโผล่นะเออเด้งเนี่ยบล็อกไม่เท่าไหร่นะแต่เด้งเนี่ยนานๆทีจะโผล่นะทุกคนนะอุ้ย
พันเก้า
สอง สองอุ้ยเจ้านี้สวยมาก เดี๋ยวต่อไปก็ขอย้ำอีกเหมือนเดิมขอไล่กันอุ้ยเดี๋ยวนะ เจ คิว มันมันจะเซียนไหมอะ มันจะเซียนไหมอุ้ยถ้าไม่มีใครป๊อกแปดป๊อกเก้านี่ก็รุดเซียนนะอุ้ยอืมแปดหลังสวยแปดหลังก็สวยแล้วนะทุกคนนะโอ้โห
แปดแต้ม
นี่ไง นี่ไงโอ้โหแม่งไปกระจายเลยทุกคนค่ะ มันไปข้างซ้ายข้างขวาหมดเลยนะทุกคนนะโอ้โห รอบนี้ก็สวยงามนะสวยงามตามระเบียบอ่าเพิ่มมาหน่อยห้าสิบไปเลยแล้วกันทุกคนอู้เจ็ดแต้มเจ็ดแต้มอยู่นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเจ็ดแต้มอยู่นะ
เจ็ดแต้ม
เกมนี้ก็เล่นง่ายนะทุกคนนะไม่ต้องไปตากดงตากแดดนะเออเล่นในห้องแอร์ฉ่ำๆบนมือถือเล่นง่ายเล่นสนุกค่ะทุกคนค่ะอุ้ยเสียดายข้างๆ stage นะสวยมากเลยอันนี้ป๊อกป๊อกป๊อกเก้าสองเด้ง ไม่เป็นไรนะตอนนี้เราก็สวยอยู่นะ ลุ้นทุกตาค่ะ ขอเจ้าไปป๊อกก็พอแล้ว อ่ารอบนี้ก็เหมือนเดิมหาสิบอุ้ย หนึ่งแต้มเหรอ ขอแปดได้ไหมโอ้โหหนึ่งแต้มภาวนา
หนึ่งแต้ม
ภาวนาจะให้เจ้าบอดนะ กินบอดก็เจ้าหกแต้มก็รอบนี้ก็โดนเจ้าไปอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ เออมาซ้ำเลย ขอเพิ่มค่ะเบ็ดนะ ร้อยหนึ่งเพราะว่าเพื่อตีคืนสองแต้มสองเด้ง ขอเจ็ดละกัน ห้าแต้ม ยังไง อุ้ยเจ้าสามแต้มสวยค่ะทุกคนค่ะ
ห้าแต้ม
ตีคืนกลับมาแล้วค่ะ บวกมาหน่อยๆเนาะตอนนี้กำไรก็ร้อยกว่าบาทแล้วนะทุกคนนะ โหไปกันต่อไปเรื่อยๆไปได้สวยงาม เดี๋ยวนะ อ่ะ อุ้ยสวยเลยป๊อกแปดปิดจบเลยค่ะทุกคนค่ะสวยค่ะโอ้โห เอาแล้วไงอุ้ยเจ้าแต้มเดียวนะรอบนี้กินรอบวงค่ะทุกคนค่ะโอ้โหปิดจบสวยงามเลยบวกมาร้อยเก้าสิบนะตอนนี้กำไรก็สองสามเท่าแล้วกันทุกคนค่ะเอออ่ะเอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะคุณเนาะเดี๋ยวไว้เจอกับสีใหม่ อี พี หน้าดีกว่า บ๊ายบาย